โอ้โห มุดสนิน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ มื้อนี้ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองค่ะ เผ็ดๆ เลยค่ะ กับทอดเห็ดนางฟ้าอบกรอบค่ะ ของแบรนด์ของน้องเหมยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เห็ดนางฟ้าอบกรอบค่ะ ของบายเหมยลี่พาแซ่บค่ะพี่น้อง ตัวนี้เลย เอามากินแกล้มกับมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะมื้อนี้ มา มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายค่ะ เว้าแล้วกะกิน โอ้โห ป๊าด เฮ้ย กลิ่นซี้ดซ้าดมาเลย แต่ว่าอันดับแรกกินเห็ดนางฟ้าก่อนค่ะ แซ่บ เอาไปกินกับแกล้ม ป๊าดโธ่ พันจั่งซี้เลย ป๊าด อู้ เผ็ดคัก เผ็ดคูณสอง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ เห็ดนางฟ้าเด้เนี่ย <laughs> เห็ดนางฟ้าอบกรอบ แซ่บ เผ็ดแฮง เบิ่ง เอาห่อเบิ่ง ห่อจั่งซี้เลย ก็เห็ดนางฟ้าเฮาใส่ กิน ลืมตั้ง เน้นใส่กับผักก็บ่เผ็ดแฮง แต่ว่าย้านอย่างเดียว ย้านดีใส่ตา โอ้โห โอ้ย ย้ายหม่องก่อนพี่น้อง มดสันดิน อู้ย มาพี่น้อง มากินใหม่ค่ะ อาหารกำลังแซ่บ ตั้งจั่งใด๋ มาตั้งใส่ขวยมดคัก ก้อยขาเรียบอะตา ยังขันมาแต่เช้า แซ่บแฮง ผู้ใดอยากลองชิมเด้อค่ะ เห็ดนางฟ้าอบกรอบแซ่บๆ กับแกล้ม เดี๋ยวโอ๋เอ๋เอาลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิป เผ็ด ขาแดงเบิดพี่น้อง <laughs> ลืมเบิ่ง ฟ้าวแต่อันนี้หลาย หิวข้าวแฮง หิว ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ตั้ง ลืมเบิ่งขวยมด บ่ไหวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมดมันสิตามมาอีกเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินเห็ดนางฟ้าอบกรอบแซ่บๆ คือโอ๋เอ๋เด้อค่ะ เดี๋ยวโอ๋เอ๋เอาลิงก์ไว้ของน้องเหมยลี่พาแซ่บนะคะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เลยค่ะ วันนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวมาขอบคุณค่ะ